สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับน้องเพนเน่และก็ลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ สาวผมตั้งนะคะ ทุกคนมาพ้อกับสาวผมตั้งอีกแล้วค่ะคุณนะ <laughs> ผมปิวเวิงเวิงน้องเพนเน่ ผมปิวเวิงเวิง นะคะทุกคน เอ้ยสาวผมตั้งผมห่าง อ่ะลูกทักทายทุกคนหน่อยแล้วเป้เน่เป้เน่ เป้เน่ เพิ่นเพิ่งนอนตื่นค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์เนาะค่ะ เป้เน่ <laughs> เอ้ยอาจจะเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เปิดพัดลมนะคะเนาะ อากาศเอ่อ อ้าวแหน่จักหน่อยนะคะ อบอ้าวนะคะทุกคนอืม แต่หั้นเป็นครึ้มๆนะคะครึ้มๆคือจั่งฝนสิตกนี่เนาะค่ะแต่ว่าแต่ว่าหั้นอ้าวๆนะคะอืม สงกรานต์ทุกคนไปเที่ยวไสแหน่น้อค่ะ น้องเพนเน่บ่ได้ไปเที่ยวเนาะค่ะอยู่บ้านนะคะทุกคนอืม ไปเฮ็ดบุญมาสองมื้อนะคะติดต่อกันนะคะไปทำบุญอีหล่า <laughs> ทักทายทุกคนนะลูกอย่าสิก้มแต่หัวหลาย โอ้ยทุกคนมึงเนี่ยล่ะลูกข้อย เป้เน่ หันหน้ามา <laughs> เป้เน่ <laughs> พุ่น เป็นเป้เน่ลูกมาเพิ่นเพิ่นแย่งสุดเพิ่น เป้เน่ เอ้ยทุกคน รถคันนี้ก็ใช้สมบุกสมบันเด้อค่ะนี่ รถแดงน้อยเพิ่นนี่ <laughs> เออ ใช้แบบว่าได้ประโยชน์มากเลยค่ะทุกคนซื้อตั้งแต่เพิ่นน้อยน้อยตั้งแต่แรกเกิดให้เพิ่นนอน จะว่าใหญ่จะว่านั่งได้นะคะ เออก็ยังใช้ได้นะคะแบบว่ามันก็สะดวกสบายเนาะค่ะเวลาเราอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ เราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็เอาใส่รถ เอาใส่รถแล้วก็เข็นเพิ่นไปนะคะให้เพิ่นนั่งอยู่ในรถจั่งซี้เราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเนาะค่ะ เป้เน่เป้เน่ลูกทักทายทุกคนหน่อยเร็ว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 ว้ายสิมากัดบ่ได้เด้อลูก เออแข้วบ่ทันได้เกิดนะคะทุกคนเออแต่ว่าเพิ่นน่ะมันเขี้ยวอยากกัดนั่นกัดนี่ เออแต่แข้วบ่ทันได้เกิดนั่นๆๆเป็นเน่เป็นเน่เป็นเน่โอ้แล้วบ่อั่นหันหน้ามาทักทายทุกคนเลยลูก นะ เร็ว เร็วเร็วเร็ว นั่น โอ้ทุกคน เพิ่นเล่นไปกับเพิ่นเนาะค่ะนี่ เด็กน้อย มาทักทายเนาะค่ะทุกคนมาทักทายอัปเดตค่ะ ทักทายทุกคนเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอ่ะน้องเพนเน่บ๊ายบายหน่อยนะลูกบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายทุกคนหน่อยเร็วบ๊ายบาย